สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับกุ้งนะครับ นี่ครับ ผมทำไว้ก่อนแล้วครับ นี่สวยไหมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกใช้กระดาษขนาดนี้นะครับ ใช้ A4 และตัดเอาก็ได้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ จากนั้นพับเลือกมุมใดมุมหนึ่งพับสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นก็คลายออกนะครับ และพับด้านตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็คลายออกอีกครับ และพับครึ่งนะครับ จากนั้นก็คลายออกนะครับ ต่อมาก็ทำด้านตรงข้ามด้วยนะครับ จากนั้นก็คลายออกนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะเลือกหันกระดาษแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยที่จะมีเส้นกึ่งกลางอย่างนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับเนี่ยทั้งหมด4มุมนะครับ ใช้มือจับมาอย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วด้านหลังเนี่ยนะครับ จับจีตรงกลางนะครับ ใช้มือสองข้างดันลงมาอย่างนี้เลยครับ ให้ตรงด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ จากนั้นก็กดข้างบนลงมาตามรอยเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเลือกมุมด้านข้างพับมาตรงเส้นกึ่งกลางอย่างนี้นะครับ นี่ครับทำทั้งสองข้างเลยนะครับ และพับด้านบนลงมาอย่างนี้นะครับ ตามเส้นเลยนะครับ ตามรอยเลยนะครับ จากนั้นก็กางออกทั้งหมดเลยครับ และดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ตามรอยเลยนะครับ และพับตรงนี้ลงตามรอยเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาพลิกกลับแล้วด้านนี้ทำเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะได้แบบนี้ครับขั้นตอนต่อมาหมุน ไปอย่างนี้นะครับ ตามรอยนะครับจากนั้นพลิกกลับแล้วก็หมุน ด้านตรงข้ามนะครับนี่จะได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมา ใช้นิ้ว ดันข้างบนนี่มาตรงด้านข้างดันลงมาเลยนะครับ และจับอย่างนี้นะครับ แล้วดึงค่อยๆดึงนะครับ แล้วกดลงตามเส้นเลยนะครับ ตามเส้นตรงนี้นะครับแต่เป็นด้านในนะครับ กดไปเลยนะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับมันจะตรงตามเส้นเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาพับ ตรงนี้นะครับ พับด้านบนลงมานะครับ อย่างนี้ครับ และพับไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วพลิกกลับนะครับ แล้วพับตรงนี้ขึ้นนะครับตาม รอยตรงนี้เลยนะครับ พับไปเลยครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อมาพับตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ พับลงมานะครับ ตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับกางออกแล้วพับไปด้านหลังนะครับ ตามรอยเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ พลิกกลับครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาพับ ตรงนี้นะครับ พับขึ้นไปเลยนะครับ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ตามเส้นนี้เลยนะครับ และกางออก และกางตรงนี้ด้วยนะครับ และพับขึ้นตามรอยเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นพับครึ่งเลยนะครับ ให้มันเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เพื่อความเรียบตรงแล้วก็สวยงามนะครับ ต่อมา พับตรงนี้นะครับ พับตรงนี้ขึ้นนะครับ ตามเส้นตรงข้างล่างนี่เลยนะครับ จากนั้นพับลงมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นพับขึ้นไปอีกนะครับ และพับลงมานะครับ เราจะทำอย่างนี้กันทั้งหมด3ทบนะครับ3ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ พับขึ้นไปนะครับ และพับลงมา พยายามให้ตรงด้วยนะครับ นี่จะได้แบบนี้นะครับ แล้วพับครึ่งครับ บางคนถ้าได้ลักษณะนี้แล้วว่ามันตรงเกินไปก็สามารถดัดได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ดัดให้โค้งสวยมากขึ้นนะครับแค่ดึง มันมานะครับ ดึงแล้วกดอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะโค้งขึ้นนะครับ เพื่อความสวยงามมากขึ้นสำหรับบางคนนะครับสำหรับบางท่านนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะโค้งมากขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ กางออก และพับตรงนี้ลงมา อย่างนี้นะครับ จับข้างในด้วยนะครับ แล้วกดลงอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็ ทับตรงนี้ไปด้านหน้าแล้วกดลงนะครับ จับไว้ด้วยแล้วกดลงนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นขานะครับ เสร็จแล้วครับ กุ้งครับ กุ้งของผมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บางคนก็จะวาดตาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมวาดให้ดูครับ เพิ่มความสวยงามครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ตัวเก่าผมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จบไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ